สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang คาถารอดภัย หลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโฆสิตาราม รู้สึกอันตราย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว วิตกกังวล คาถารอดภัย ใช้สวดภาวนาเมื่อสถานการณ์ไม่ค่อยดี เช่น รู้สึกว่าจะมีคนสะกดรอยตาม ถูกปองร้าย อันตรายกำลังเข้าใกล้ ก็ให้ท่องคาถานี้ไปเรื่อยๆ จะรอดพ้นจากอันตรายได้อย่างไม่คาดฝัน คาถารอดภัย หลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโฆสิตาราม ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องว่า นะรา นะระ หิตังเทวัง นะระเทเร หิปูชิตัง นะรานัง กะมะ ปังเกหิ นะมามิ สุขตัง ชินัง นะรา นะระ หิตังเทวัง นะระเทเร หิปูชิตัง นะรานัง กะมะ ปังเกหิ นะมามิ สุขตัง ชินัง นะรา นะระ หิตังเทวัง นะระเทเร หิปูชิตัง นะรานัง กะมะ ปังเกหิ นะมามิ สุขตัง ชินัง นะรา นะระ หิตังเทวัง นะระเทเร หิปูชิตัง นะรานัง กะมะ ปังเกหิ นะมามิ สุขตัง ชินัง นะรา นะระ หิตังเทวัง นะระเทเร หิปูชิตัง นะรานัง กะมะ ปังเกหิ นะมามิ สุขตัง ชินัง และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ